สวัสดีจ้ะ ตอนนี้สิพามาผัดน้ำพริกเผาเลยจ้ะ สูตรนี้เอาคลุกกับข้าวกินเด้อจ้ะ ไม่แนะนำให้ไปทาขนมปังกินเด้อ สูตรนี้เผ็ดมากที่สุด เพราะว่าข่อยรวบรัดตัดตอน ตอนเฮ็ดข่อยก็บ่ได้ให้เบิ่งเนาะ ว่าใส่อะไรบ้าง ไม่ใส่อะไรบ้าง ใส่ต้มยำ คืออิหยังก็ได้จ้ะ แต่ไม่แนะนำให้ทากับขนมปัง เพราะว่าอันนี้ สูตรนรกจ้ะ เป็นน้ำพริกเผาสูตรนรก ถ้าสิเฮ็ดสูตรน้ำพริกเผาเนาะ แบบทากับขนมปังก็ได้จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดขึ้นมานั่นข่อยบ่กิน ข่อยมักกินน้ำพริกเผาแบบนี้ สูตรแบบเผ็ดเต็มที่ คลุกกับข้าวก็อร่อย ผักสดๆ เนาะจ้ะ ถ้าสิอยากเฮ็ดเด้อ ในนี้มีหยังข่อยสิเขียนใต้คลิปให้ ถ้าว่าสนใจอยากเฮ็ด โอ้ย ปิดไฟแล้วจ้ะ ฉุนแฮงคัก สูตรน้ำพริกเผาแบบนี้บ่มีผู้ใดก็เฮ็ดดอกจ้ะ มีบ้านนี่ล่ะเฮ็ด ตอนนี้ข่อยก็หุงข้าวเนาะ เสร็จสรรพเรียบร้อยละ บ่ได้หุงกับหม้อไฟฟ้า สิกินกับน้ำพริกเผานรก แต่ข่อยสิบ่กินกับผักเด้อ เพราะว่าต้องกินกับผัก กินกับบักแตงกวาเนาะ มันสิได้ดับเผ็ดจักหน่อยเนาะ ไปหาบักแตงก่อน ค่อยไปหาบักแตงก่อนเด้อ ไปได้บักแตงมาแล้วจ้ะ เพราะว่าพริกเผาของเฮาอะเนาะ มันเผ็ด เพราะว่าบักแตงเนี่ยมันจะเป็นยาเย็น มันสิซอยดับเผ็ดได้จ้ะ บัดนี้ข้อยก็สิตักพริกนี่เด้อจ้ะ แบบเผ็ดเต็มที่นี่แหละ จะได้จานข้าวจ้ะ ข้อยย้านข้อยสู้ความเผ็ดมันบ่ไหว โอเค ประมาณนี้ก็เยอะแล้วเนาะ มา นี่สิพากินข้าวแล้วบัดนี้ มา ตอนนี้สิกินข้าวแล้วเนาะจ้ะ กับน้ำพริกเผานรกของเรานี่แหละ บักแตงนี่เนาะ มันเป็นยาเย็นเนาะ แก้เผ็ดได้ ก็แซ่บอยู่ แต่มันเผ็ด บ่แนะนำให้เอาไปทาขนมปังเด้อจ้ะ <coughs> สูตรนี้เป็นสูตรคลุกข้าวกิน เผ็ดอร่อย ผัดเยอะๆ ขนาดนี้นะจ๊ะ กินได้ขวบปี น้ำพริกเผาต้นฉบับหวานนะจ๊ะ ข้อยบ่กินดอก ข้อยต้องกินน้ำพริกเผาต้นฉบับ เผ็ดแบบลมออกหูเลยล่ะ ถ้าบ่มีบักแตงนี่เด้อ ตายคือกันเด้ ลมออกหูวือวือวือ โอเคเด้อจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ข้อยก็สิกินข้าวของข้อยต่อ สวัสดีจ้ะ